ว่าที่คุณแม่ป้ายแดงคนสวยตัวเล็กน่ารักที่ตอนนี้อุ้มท้องลูกคนแรกมาได้7 เดือนแล้ว ท้องเริ่มโตมากแล้วสำหรับดารานักแสดงและพิธีกรสาวแอร์ภัณฑิลาฟูกลิ่น นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีชื่อเสียงมากๆ ใครๆก็รู้จักเธอแน่นอน และเป็นที่รักของเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง รวมไปถึงบรรดาแฟนคลับที่น่ารักทุกคนอีกด้วย ล่าสุดแอร์ภัณฑิลาโพสต์ดีใจนับเป็นเรื่องดีอีกหนึ่งเรื่อง หลังได้หวนกลับมาร่วมงานกับพิธีกรชื่อดังแถวหน้าของเมืองไทยอย่างอาต๋อยไตรภพ ลิมปพัทธ์โดยได้ลงรูปคู่และเขียนข้อความว่า ดีใจที่ได้กลับมาเจอ ได้คุยกับอาต๋อยออีกครั้งในรอบเกือบ 20 ปีนะคะ คุยกับอากี่ครั้งก็มีพลังกลับบ้านไปเสมอ หนูขอขอบคุณอาสำหรับคำสอน และคำแนะนำที่มีให้เด็กคนนี้เสมอนะคะ ขอบคุณอาต๋อยและรายการ Today Show ครับ ต๋อยไตรภพเป็นอีกหนึ่งดาราพิธีกรที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก และอยู่ในวงการบันเทิงมามากพอสมควร และเป็นอีกหนึ่งดาราในดวงใจของใครหลายคนอีกด้วย